ก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่พุดบ่าวลาว ลืมเปิดไมค์อีกแล้วพี่น้องเลยบ่ได้ยินเสียงซ้ำเนาะ มื้อนี้พุดบ่าวลาวได้มา เที่ยวสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เมืองสะหวันนะเขตมาเวียกเนาะสองมื้อสามมื้อนี่แหละ มาเวียกก็ได้มา นอนนำ นอนอยู่วัดเนาะอาศัยที่พักอยู่วัดเนาะ ก็เลยถือโอกาสนี้ มาถ่ายบรรยากาศตามรอบๆวัดให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ว่า ใช้ชีวิตแบบในเมืองวัดอยู่ในเมือง สวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นพื้น ปูซีเมนต์เนาะนี่ ทางเทิงก็มีพญานาคนี่ก็ทางออกเนาะนี่ เอาหมุนกล้องให้เบิ่งเลย นี่มีซีเมนต์อีก นี่ เริ่มแล้วเริ่มทาซีเมนต์แล้ว นี่ พี่น้องบรรยากาศตาม วัดพี่น้องสวยงามขนาดนี้ รอบๆบ่าวพุดถ่ายให้เบิ่งนี่ กล้องมาให้เบิ่งตัวเองอีกพี่น้องเอ้ย พญานาคเป็นทางขึ้น เข้า พญานาคปกปักรักษาพระพุทธรูปเนาะ นี่สวยงามขนาดพี่น้องคันไดก็แบบมีหินอ่อนนี่ ว่ากะโหลกว่าแม่นมันเป็นหินอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพา ไปเบิ่งปลาคาร์ฟพี่น้อง เราสิไปเบิ่งปลาคาร์ฟมันเป็นแนวใดปลาคาร์ฟ บ่าวพุดแต่เกิดก็ยังบ่เคยพ้อเคยเห็นจักเทื่อพี่น้องปลาคาร์ฟนี่ นี่ คือปลาในคำเลยพี่น้องป๊าสวยงามพี่น้องหลายโตอยู่เด้อ อยู่หนองน้ำพญานาคแห่งนี้เนาะ เขาจะก่ออ่างเด้ออันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก่ออ่างแบบสวยงามเลยนี่ ปลาก็ลอยเล่นวิบไปวิบมาพี่น้องเอ้ย นี่ ภาพบรรยากาศตอนนี้สวยงามขนาดเลย พระพุทธก็ได้จึ้งกล้องอยู่นี่ประมาณ สองสาม นาทีพี่น้องเอ้ย จังใดจังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวลาวแหน่เด้อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาเที่ยวมาเล่นสะหวันนะเขตมาเวียกน้อยนึงเนาะก็เลยถือบรรยากาศนี้ถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะนี่ก็มาถามโจเล็กๆน้อยๆเนาะถามโจต้นปลายสาเหตุมาจากไสเนาะเขาปลาปล่อยปูปล่อยปลาอาญาปล่อยปูปล่อยปลามีน้ำพุด้วยพี่น้องหั่นเด้น้ำพุนี่ก็เฮ็ดเอาเองพี่น้องเอ้ยอยู่ในวัดนี่แหละเฮ็ดเอานี่สวยงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศรอบๆเอาเบิ่งน้ำพุไปพุทธก็ได้ซักถามอาญาเนาะบ่ได้ถ่ายหน้าอาญาให้เบิ่งนะบ่แม่นอาญานะโจนะพี่น้องเอ้ยเด้โจน้อยโจน้อยถามโจน้อยเล็กๆน้อยๆนี่ครูอยู่ในวัดนี่แหละนี่อันนี้จะเป็นอ่างน้ำเนาะอ่างน้ำสำหรับเลี้ยงปลาอ่างพญานาคเนาะนี่เนาะนี่เป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศสวยงามบ่งามขนาดละพี่น้องโบ้องค์ปู่พญานาคก็เฮิงเติบเนาะนี่เด้ปลาครับลอยไปลอยมาอยู่พี่น้องหยุดเคลียร์ไปกันต่อพี่น้องนี่ปลาคาร์ฟสวยงามเลยพี่น้องแต่เกิดมาบ่เคยพอก็เห็นปลาคาร์ฟพี่น้องเอ้ยหากเห็นมื้อนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นเจ้าปู่ฤาษีเนาะเจ้าปู่ฤาษีสุโธเนาะสวยงามรูปร่างเนาะประจำอยู่ในวัดเนาะมุมนี้จะเป็นพระนางกวักหรือว่าพระมีหยังหลายองค์หลายฤาษีหลายอันนั้นป๊อพี่น้องครบหมดนะปู่พญานาคปกปักรักษาเนาะแต่ละองค์สวยงามนี่ นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นบังเขาไหว้พระเนาะ บรรยากาศนี่เห็นบ่ วัดนี่ใหญ่พี่น้องวัดอาจจะเป็นวัดหลักแปดเนาะวัดแขวงสะหวันนะเขตเนาะใกล้กับมุกดาหารเฮาพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเล่นก็ติดต่อมาทางบ่าวพุดก็ได้เนาะสิบ่าวพุดสิพาเลาะพาเที่ยวเนาะ ทางสปป.ลาว เนาะ นี่เป็นวัดเนาะโอ้มีหังเฟิงเนาะอันนี้จะเป็นสิมพี่น้อง ความหมายว่าสิมนี่เนาะ เด้มีหังเฟิงสิมนี่ มันจะเป็นของแบบไผมีเงินมีคำมีทองมีหยังก็ป้อนเข้าไปในสิมหั้นเนาะ สร้างสิมไว้เพื่อทำบุญทำทานเพื่อทำแบบ มรดกสิ่งของเก็บเข้าไปในหั้นแหละเนาะมูลค่าบ่แม่นตื้อเป็นหลายตื้อพี่น้องเอ้ย เป็นย่างเลาะไปเลาะมาตามเดินวัดนี่แหละพี่น้อง เดินวัดเพิ่นก็สวยงามขนาดเลยมีแต่ปูซีเมนต์ร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีเลย ขี้ดินนะ ขี้ดินบางโซนนี่ มีต้นมะขามมี ครบสุดเนาะ อันนี้จะเป็นทางออกทางหลังวัดเนาะทางหน้า พุดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้จะเป็นปลักขิกตีระฆังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับจะจำหันจำเพลเนาะสันสันเพลสัน เช้าเนาะ ถ่ายมาอีกมุมหนึ่งอีก เอาผมก็เลาะไปเลาะมาเท่านี้แหละพี่น้องนะ ยามแลงๆเนี่ย ห้าหกโมงแลงยังบ่ค่ำแต่ยามนี้พี่น้องยามดำไร่ดำนานี่พี่น้อง ถือว่าคักอยู่ยามนี้ สี่ห้าโมงยังบ่ค่ำอยู่ นี่ บรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็องค์พญานาคต่อหน้าแม่นหยังหอแจกพี่น้อง กำลังสร้างใหม่ใหม่ๆเลยพี่น้อง เจ้าปู่ศรีสุโธโสรสแหละพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ รูปร่างเพิ่นสวยงามขนาดเลย มีลูกแก้วอีกได้ติดตามหลังตาม คอพี่น้องเอ้ย นี่ ความสวยงามของวัดนี้ สวยงามพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้องค์สีเขียวพี่น้อง องค์สีเขียวกับสีขาวพี่น้อง คลิปนี้มีสาระหรือบ่มีสาระก็ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องทางสปป.ลาวหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยเฮาเนาะทางอเมริกาอังกฤษ เนาะทางหลายก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวลาวหน่อยเด้อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะนี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาเที่ยวสะหวันนะเขตก็เลยมารีวิว อยู่ทางด้านวัดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะนี่ วัดสวยงาม